โอ้โห นี่คือ ฝรั่ง พันธุ์อะไรแล้วเนี่ยทำไมมันลูกใหญ่จัง เดี๋ยวต้องไปชั่งดูหน่อยครับว่าน้ำหนักเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะไปผ่าให้ดูนะครับว่า ข้างในเนี่ย มันสีอะไร ก็บอกว่าฝรั่งสีแดงไส้แดง เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันเลยครับ ก็ก่อนที่จะพาพิสูจน์นะครับท่านผู้ชมก็อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมฝรั่งผิวมันไม่สวยเลย ผมก็ขอเฉลยหน่อยครับว่า ฝรั่งเนี่ยเจ้าของสวน เกษตรกรเนี่ย ให้ผมมาเมื่อวันที่สองเมษายน แล้ววันนี้เนี่ยวันที่หก เมษายนแล้วครับ นับดูกันแล้วกันว่าผม ขังฝรั่งไว้ในตู้เย็นกี่วันแล้ว แล้วฝรั่งลูกนี้เนี่ย นี่นี่นี่ ฟังเสียงดูครับก็จะรู้ว่ามันสุกงอมเต็มที่แล้วครับ คือเรียกว่าเก็บไว้นานกว่านี้เนี่ย ไม่น่าจะดีแล้วครับเพราะฉะนั้น ทำการเผด็จศึกเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวผ่ากันดูเลยดีกว่า อุปกรณ์ในการผ่าก็คือแน่นอนแล้วครับมีดต้องแบบ คมๆหน่อย <laughs> แล้วผมมีอุปกรณ์ในครัวด้วยครับเขียงเขียง เอาละครับไม่พูดพร่ำทำเพลงผมจะผ่าเลยผ่ายังไงดีอ่ะผมเห็นใน YouTube ใน Facebook เพื่อนๆที่ปลูกฝรั่งนี่ก็ผ่าได้สวยนะก็ผ่าบนต้นนะบางคนแต่ผมเนี่ยผ่าบนเขียงผ่าซีกดีกว่าง่ายดี อย่างนี้เลยครับอ๋อคอยดู เนี่ยจึ๊กโอ้โหลงง่ายดายมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะแย้มให้ดูว่าโอ้โห ผมผ่านี้ไม่ค่อยตรงเลยเพราะว่าเนื้อมันนิ่มแบบแตงโมมัน มันไม่ตรงเลยครับมันเสี้ยวไปเสี้ยวมา เดี๋ยวให้ดูเลย ดูพร้อมกันเลยครับคุณผู้ชมแอนนั้น โอ้โห ไส้แดงจริงๆครับไส้แดงข้างในเนี่ยแดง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  แล้ววงนอกออกมาเนี่ยเป็นสีชมพูนะ แล้วด้านนอกสุดเนี่ยถึงจะเป็นสีเขียวสีเขียวสีขาวนี่นิดเดียวเองครับนอกนั้นจะเป็นสีชมพูแล้วก็สีแดงเป็นส่วนใหญ่ เห็นไหมครับหน้าตาก็เป็นแบบนี้แหละครับ ฝรั่งก็เรียกว่า ปิงกัวว่าก็คือฝรั่งสีชมพูปิงกัวว่าแต่คนไทยเหมารวมนะครับเรียกว่าฝรั่งไส้แดง นี่ครับแบบนี้เองครับดูใกล้เลยครับดูใกล้เลยดูใกล้เลย บางท่านอาจจะไม่เคยชิมมาก่อน เดี๋ยววันนี้ผมจะลอง ทำหน้าที่ชิมแทนผู้ชมที่ยังไม่เคยชิมมาก่อนนี่ครับนี่ ผมก็ทำการตัดแต่งนิดหน่อยแล้วครับเพราะว่าผิวมันไม่สวย นะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะให้คนอื่นชิมด้วยครับ ลำพังผมคนเดียวเนี่ย อาจจะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวคนอื่นเขานึกว่าเอาของไม่ดีให้เขา นะครับ เอาละประมาณนี้ก็นะครับเดี๋ยวผมจะหั่นเป็นชิ้นๆเลย นี่ครับ ว่าแล้วก็หั่นเลยครับ ชิ้นแบบไม่ต้องหนามากเพราะว่าเดี๋ยว จะได้แจกกันหลายๆคนหน่อย นี่ครับ นี่ครับ หน้าตาก็เป็น หน้าตาเป็นชิ้นก็ชิ้นชิ้นก็ประมาณนี้เลยครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ โอ้โห กลิ่นหอมยาวยวนมากครับ อ่าเฮ้ย ผมยังไม่กินดีกว่าครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนบ้านผมได้ชิมดูก่อน แล้วให้เขาวิพากษ์วิจารณ์ว่ารสชาติเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวผมมาชิมหลังสุดเลยครับ เดี๋ยวตามผมไปเลยครับ เอาชิมดู อันนี้แบบสุกมากอันนี้แบบสุกน้อยวัยรุ่นน่าจะกินอย่างนี้ดีกว่า วัยรุ่นอ่ะวัยรุ่นอันนี้ มันจะนิ่มอันนี้
น้อยดีกว่านะ
<laughs>
น้องมังกรน้องมังกรเชิญน้องมังกรมานี่มาลูกมา
เจ้านี่เหรอ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
อร่อยครับ
อันนี้แล้วกัน
เออแบบกรอบอันชิ้นเล็กแบบกรอบ
อืมกรอบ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 
น้องมังกรมาชิมฝรั่งลูกมา
ครับลองดู แบบเปรี้ยวเหรอ
เปรี้ยวเหรอลูก
เด็กบอกว่าเปรี้ยว
เปรี้ยวไหม กินไปสักพักก็เปรี้ยวครับ
ของท่านประธานว่าไงครับ
ลองดีนะครับ
ลองดีนะ
กรอบ
อร่อยดี
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มใน
เหมือนฝรั่งปกติ มาลูกมา
<laughs> ทางนี้บ้างเป็นไงบ้างครับ สองคน
อร่อยค่ะ
อร่อยนะ
อร่อยค่ะ มาเลยมาเลยมากินฝรั่งลูกลูกมาเถอะลูก
อันนี้นะ เออ
อร่อยค่ะ อร่อย
เอา
อ๋อ
โอ้ยกลับมาแล้วเหรอ
เอา เอาทางนู้นมาพอดีเลย
มาพอดีเลย มาเลย
มาเลยมาเลยมาเลย
ฝรั่งฝรั่งไส้แดง
มากินฝรั่งครับกินฝรั่งมาชิมเลย ลูกนี้ให้เพื่อนบ้านปอกดูเลยเสียงดังอื้อ
ใช่ ใช่ใช่
<laughs> โอ้โห โอเค
เย้อร่อยอร่อย
<laughs> นี่ชิมดูก่อนเชิญเลยครับ <laughs> เออ
อ้าวอ่ะอ่ะ
มาอร่อยไหม โอ้โอเค เรียกฝรั่งไส้แดงของเกษตรกรอยู่ที่จังหวัดลพบุรี เป็นไงบ้างลูกเคยกินฝรั่งมาก่อนไหม ไม่เคยเคยกิน
อร่อย
แล้วนี่ไส้แดง
กินทั้งเปลือกลูกกินทั้งเปลือก
กินเหมือนแตงโมเลย
กินทั้งเปลือก
กินได้หมดเลยครับลูกกินได้หมดเลย โอ้โหชอบกิน
เลย
โอ้โห โอ้ thank you อืม ตอนนี้ครับมีลูกๆหลานติดตามมาอีกสองคน สงสัยจะติดใจมาเลยลูกมาเลยมากินพร้อมกันแล้วเย่พร้อมกัน
อร่อยอร่อย
ผมได้จิตอาสาคือน่าจะรวยครับเพื่อนบ้านที่ดีที่สุด อันนี้กำลังพา
จ๋ามาชิมฝรั่ง
มาชิมฝรั่งมาแล้ว
ฝรั่งลูก
มาเลยมาเลย เดี๋ยวให้ชิมนะ เดี๋ยวให้ชิม เอาขออีกชิ้นเลย
ชิ้นใหญ่เลยลูก
โอ้ อร่อยไหมลูก โอ้โห ลูกหลานคนนี้ชอบมากเลย ชอบไหมชอบไหมดูสีหน้าก่อนดูสีหน้าก่อนโอ้โหในทำนั่นท่าหน่อยทำท่าหน่อย โอ้โห นี่ครับ
ฟ้ามาเลย มาลูกมา
มาเลยมาเลยมาตรงนี้เลย เป็นยังไงบ้างลูก
มาลูกมาสองคนนั้นด้วยมาเร็ว
น้องนาดี ไหนท่าอร่อยทำท่ายังไงนาดี
ค่ะ
เออฝากออกมา รู้จักไหมฝรั่งอ่ะ ฝรั่งภาษาอังกฤษว่าไงรู้ป่ะ เออพูดภาษาอังกฤษหน่อย พูดภาษาอังกฤษหน่อยหน่อยว่าว่าอร่อยหรือไม่อร่อยพูดภาษาอังกฤษนะ พูดภาษาอังกฤษนะว่าอร่อย
ยำ
ฮะ
ยำมี่
ยัมมี่เหรอ ไม่ใช่ อร่อยยัมมี่เหรอภาษาอังกฤษว่าอ่าพูดดังๆเสียงดังหน่อย
ยัมมี่
อีกครั้ง
ยัมมี่
อ่ะนาดีมาดินาดีเป็นไงบ้างนาดีอ่าลูกคนนี้เป็นไงบ้าง
อร่อยค่ะ
อร่อยค่าอยู่ชั้นไหนครับ
ชั้นปใกล้จะขึ้นปสองแล้วค่ะ
เคยเคยกินฝรั่งสีสีแดงนี่มาก่อนไหม ไม่เคยเลยครั้งแรก โอ้ย
มาเลยลูกมา
มาเลยมาเลย
หัวเขียวมาแล้ว
มาสิ กระติบกี่ชิ้นแล้วเนี่ย คนนี้กี่ชิ้นละ <laughs> สองละ โอเค
มาลูกกินหรือยัง เนี่ยมาเอาเด็ก
กินแล้วเป็นไงบ้าง
กินแล้วมันหวานหวานดีค่ะ แล้วก็มันจะมีแบบว่า
เปลือกลูก
texture
ค่ะ
texture ของมันตรงนี้ค่ะจะนิ่มๆ texture มันนุ่มๆค่ะ
มันนุ่มๆ อืม เคยกินมาก่อนไหม
เคยกินอยู่ค่ะ
แต่สีไหน สีนี้ไม่เคย
สีนี้เคยค่ะ
อ่า เคยกินที่ไหน เคยกินที่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำ
เคย
จ๋าลูกจ๋า
เคยเคยกินตอนนั้นไปเที่ยวแล้วคุณแม่ซื้อมาค่ะเพราะว่า
อืม แล้วรสชาติเหมือนกันไหม เหมาหมดเลยนะเนี่ย
ไม่ค่ะ อันนี้จะหวานอร่อยกว่า
อ๋อ นุ่มกว่าใช่ไหม
ค่ะ
ชอบแบบนุ่ม แล้วรู้เปล่าว่าฝรั่งเนี่ยมีวิตามินอะไร
วิตามินซี
วิตามินอะไรครับลูก
ซี
ซี โอ้ เก่งมาก แล้ววิตามินซีมีประโยชน์ต่อร่างกายยังไง รู้ป่ะ
อืมรู้ค่ะ
ล่ะมีมีประโยชน์ยังไงครับ
มันจะช่วยให้เราไม่เป็นปากนกกระจอก
แล้ว แล้วช่วยอะไรอีก
แล้วก็ วิตามินซีมันจะช่วยให้เราไม่ขาดวิตามิน สวยแล้วก็หุ่นดีค่ะ
โอ้โห เยี่ยมเลยครับ ขอบคุณครับ วันนี้ อืม อืม เมล็ดน้อยมาก แทบไม่มีเมล็ดเลย ตรงไส้ข้างในอ่ะ จะหวานกว่าข้างนอก หวานกว่าข้างนอกนะครับ เหมาะกับผู้อาวุโสอย่างผมมาก เพราะว่าลูกนี้มันจะสุกมากไปหน่อยนะครับ สุกมากไปหน่อย ไม่เหมือนลูกนี้ โดยรวมถือว่ารสชาติดีครับ แต่ว่ารู้สึกลูกมันใหญ่มันสุกมากเนี่ย มันจะจืดไปนิดนึง แล้วก็ความกรอบนี้ไม่มีแล้วนะครับ ถ้าลูกขนาดนี้จะมีความกรอบอยู่ด้วยนะครับ ก็แล้วแต่ว่าท่านจะชอบแบบนุ่มหรือแบบกรอบนะครับ ก็วันนี้ผมทานแทนคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ก็บอกได้เลยว่าฝรั่งไส้แดงเนี่ย ไม่ธรรมดาจริงๆครับ ผมเห็นตอนนี้เขาขายกิ่งพันธุ์กันเนี่ย ขายดีเป็นว่าเล่นเลยนะครับ ผมก็เลยต้องไปหามาชิมดู บังเอิญว่ารู้จักกับเกษตรกรคนหนึ่งครับ ชื่อคุณวุฒิภัทร เจ้าของสวนวุฒิภัทร อยู่ที่อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรีนะครับ เขาปลูกฝรั่งนะครับ ทั้งหมด สามพัน ต้น ก็คือฝรั่งที่ผมกำลังชิมเนี่ยนะครับ ชื่อว่าฝรั่งหงเป่าสือ เน้นการขายผลผลิต เขาขายอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตร ทุกวันอังคารนะครับ แล้วก็ขายวันพุธพฤหัสศุกร์ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ที่อาคารสำนักงานเมืองไทยประกันชีวิต ก็ท่านผู้ชมอยากจะรู้ว่ารสชาติของหงเป่าซือที่ผมกำลังถือหนักๆอยู่นี่นะครับ รสชาติเป็นยังไง ผมอยากให้ลองไปหาชิมเองดีกว่านะครับ ผมบอกคนเดียวมันคงจะไม่ดีนะครับ ไม่ต้องเชื่อตามผมนะครับ ก็ผมถือว่ารสชาติโดยรวมเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญคือมีความแปลกปกติแล้วเราเคยเห็นแต่ฝรั่งไส้ขาว แต่อันนี้ไส้แดง คนไทยเรานั้นก็แปลกนะครับ จะถูกจะแพงแดงก็ว่า อะไรที่เป็นสีแดงเนี่ย เป็นต่อไว้ก่อนเลยนะครับ นี่ครับเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ จะถูกจะแพงแดงก็ว่า อย่างเช่นฝรั่งหงเป่าสือนี่เป็นต้นครับ ไส้แดง เนื้อในสีแดง ออกสีชมพู ก็เป็นที่นิยมมากในตอนนี้นะครับ ท่านที่อยากจะปลูกก็ลองไปหาพันธุ์มาปลูกดูครับ แต่ถ้ามีโอกาสก็อยากให้ไปชิมดูก่อนนะครับ เพราะว่าบางทีปลูกไปแล้วอาจจะไม่ถูกใจในรสชาติก็ได้นะครับ วันนี้ผมลุงพรเกษตรก้าวไกล ต้องขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ